ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนึงแล้วนะครับ กับเหรียญในมือผมนี้ก็คือเหรียญที่ชื่อว่าเหรียญอนุญาตชมสวนนะครับรศหนึ่งสองเจ็ด หลายท่านนะครับอาจจะไม่รู้จักเหรียญนี้ไม่เคยเห็นเลยนะครับ แต่ว่าหลายท่านก็อาจจะเคยเห็นมาแล้ว แล้วก็รู้ประวัติความเป็นมานะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเอ่อให้ท่านผู้ชมที่ไม่เคยเห็นเหรียญนี้นะครับ ได้รู้ประวัติความเป็นมานิดนึง ก็จะแนะนำเกริ่นนิดนึงก่อนนะครับ ก็คือว่าที่สามเสนนะครับจะมีบ้านหลังหนึ่งที่ชื่อว่าบ้านหิมพานต์นะครับ เป็นบ้านมีเนื้อที่อะไรสวยงาม หรือว่าบ้านหิมพานต์เนี่ยจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือพาร์คสามเสนนะครับ ซึ่งเป็นบ้านของพระยาสัปการหิรัญกิจนะครับ หรือว่าเชยอิสระภักดี ซึ่งเป็นบ้านที่เอาไว้เป็นสถานที่นะพักผ่อนหย่อนใจของชนชั้นสูงสมัยก่อนนะครับ ก็สร้างไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะ ทีนี้ ชนชั้นสูงที่เข้าไปพักผ่อนเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เครื่องอุปโภคบริโภคอะไรข้างในสถานที่นั้นได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะต้องซื้อบัตรนะครับ ซึ่งบัตรที่เป็นค่าผ่านทางเข้าไปชม เข้าไปพักผ่อนหย่อนใจก็คือเหรียญนี้แหละ นะครับ เหรียญอนุญาตชมสวนนะครับ ซึ่งจะมีสองเนื้อด้วยกัน ก็คือเนื้อทองคำนะครับ ต้องจ่ายเงิน สองร้อย บาทในการที่จะซื้อเหรียญอนุญาตเข้าไปนะครับ เป็นบัตรผ่านทาง อันที่สองก็คือเหรียญเนื้อเงิน ต้องซื้อนะครับ ต้องจ่ายเงิน หนึ่งร้อย บาทเนาะ แต่ว่าจะมี ผู้ที่อยู่ในวงการบางท่านก็บอกมีเนื้อทองแดงด้วย อันนี้ก็เดี๋ยวยังไงถ้าท่านผู้ชมทราบหรือว่ายังไงก็เอามาคุยกันได้นะครับ ในคอมเมนต์ก็ได้เนาะ แต่ว่าเหรียญของผม มันไม่ใช่ ทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงครับ มันเป็นเนื้อคิวโปรนิกเกิลครับ มันเป็นเนื้อคิวโปรนิกเกิลนะเนื้อนิกเกิลอ่ะ เออ ซึ่ง มันไม่มีในสารระบบครับเหรียญเนี่ย นะ ตัวตัวแบบตัวบล็อกอะไรเนี่ยคือถูกต้องทุกอย่างเลยนะ ถูกต้องทุกอย่างนะครับ เนี่ยเหมือนกันของแท้ทุกอย่างเลย ไม่ผิดไปจากของแท้เลยนะครับ แต่ว่าเป็นคนละเนื้อครับ ซึ่ง เอ่อ ก็ผู้ใหญ่ในวงการนะครับเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเหรียญที่ถูกปั๊มมาเป็นต้นแบบก็ได้นะครับ ก็คือเหรียญตัวอย่างอะนะครับ ก็คือปั๊มลงนิกเกิลดูก่อนนะครับ ว่าสภาพมันเป็นยังไงก่อนที่จะปั๊มเหรียญทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อเอ่อถ้ามีทองแดงก็ว่ากันไปเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมยึดตามข้อมูลปกติที่เผยแพร่ไว้ก่อนนะครับ ก็คือมีเนื้อทองคำกับเงินสองเนื้อเนาะ ถ้าก่อนที่จะผลิตเป็นทองคำกับเงินเนี่ยเพื่อมาเป็นบัตรนะครับ ผ่านเข้าออกพักสามเสนเนี่ยนะครับ ก็ ผลิตเป็นนิกเกิลตัวอย่างนี้มาก่อนนะครับ อันนี้ผมผมเช็คกับบริษัทเกรดแล้วนะครับ ผมถามว่าพิมพ์ฉลากผิดหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ผิดครับ เช็คกับเครื่อง X-ray Fluorescence มาแล้วนะครับ มีเนื้อทองแดง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นิกเกิล ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือคิวโปรนิกเกิลจริงๆนะครับ ก็คือเป็นเนื้อนี้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะเป็นเหรียญต้นแบบเหรียญตัวอย่างที่เขาปั๊มมาเพื่อลองพิมพ์ดูก็ได้ ลองปั๊มดูเนาะ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ทราบตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาแพงทีเดียวนะ เหรียญเนี้ย เพราะว่าสภาพมันสวยด้วย ผมเห็นปั๊บผมก็ชอบเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ผมเห็นสภาพที่เขาขายเนี่ยนะครับ มีหูแล้วก็หูหักนะครับ หูหักแล้วก็ดำๆเนี่ย ก็ยังขายกันตั้ง เจ็ดแปดพัน บาทนะ ผมก็ ตัดใจไม่ลงอ่ะก็คืออยากได้ก็อยากได้แต่สภาพมันไม่ค่อยสวยผมก็ไม่อยากซื้อเนาะแต่พอมาเจอเหรียญเนี้ยปั๊บมาบอกเป็นหมื่นอย่างเงี้ยผมก็เออซื้อทันทีเลยนะครับเนี่ย เหรียญเนี่ยหลายเป็นหมื่นนะ ผมจำไม่ได้ว่าว่าเท่าไหร่ละแต่ว่าคงไม่ต่ำกว่าหมื่นห้านะครับเหรียญเนี้ยก็ผมก็ซื้อทันทีเลยผมผมไม่แน่ใจนะว่าราคาเท่าไหร่แต่เป็นหมื่นแน่นอน ผมก็ตัดใจนะครับ รีบขอซื้อเลยเนาะทีนี้มาต่อกันนิดนึงอันนี้บอกไปแล้วนะครับว่ามันมีเนื้อทองคำกับเงินแต่ของผมเนี่ยเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับก็อาจจะเป็นเหรียญตัวอย่างทีนี้มานิดนึงทีเนี้ย พญาสรรพการหิรัญกิจนะครับหรือเชยอิสระภักดีที่เป็นเจ้าของพรรคสามเสนหรือบ้านหิมพานต์เนี่ยนะครับ เมื่อเวลาผ่านมานะครับท่านก็ทำธุรกิจแล้วก็ล้มละลายนะครับก็ต้องขายพรรคสามเสนนะครับเป็นกรรมสิทธิ์ของ ธนาคารบริษัทสยามกรรมจนนะครับแล้วรัชกาลที่หกก็เลยทำการซื้อนะครับพรรคสามเสนเนี่ยนะครับมาปรับปรุงเพื่อเป็นอะไรรู้ไหมครับ เป็นสถานพยาบาลให้ประชาชนครับ ซึ่งสถานพยาบาลให้ประชาชนเนี่ยนะครับ ชื่อว่าชื่อมีชื่อต่อมาว่าวชิรพยาบาลนั่นเองอ่ะท่านผู้ชมคงรู้แล้วใช่ไหมว่าพรรคสามเสนเมื่อก่อนคืออะไรและตอนนี้ก็คือวชิรพยาบาลนั่นเองนะครับรัชกาลที่หกนะซื้อพรรคสามเสนมานะครับด้วยเงินส่วนพระองค์แล้วก็ปรับปรุงใช้เงินไปเป็นแสนเลยนะครับแล้วก็เอามาให้ประชาชนนะครับเพื่อเป็นสถานพยาบาลเพื่อให้ประชาชนไทยใช้ เห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ท่านผู้ชมก็ได้รู้ประวัติความเป็นมาของเหรียญนี้แล้วแล้วก็รู้แล้วว่าวชิรพยาบาลมันมาได้ยังไงเนาะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นถือว่า คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับประวัติความเป็นมาของเหรียญนี้นะข้างบนเนี่ยเป็นพญานาคลวดลายอย่างชัดเจนมากนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเป็นเทวดาอะไรหรือเปล่านะครับสององค์อยู่สองข้างเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็มีเครื่องหมายเนี่ยรอสอ อะไรก็ตามข้างล่างเนี่ยเนาะโอเค นะครับแล้วก็มีคำว่าอนุญาตชมสวนอันนี้ไม่ต้องขยายก็ได้อนุญาตชมสวนรศหนึ่งสองเจ็ด โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าได้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับไม่รบกวนเวลาท่านผู้ชมละเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ